สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการสปอยมังงะเรื่อง จริงๆผมก็ยังไม่ตั้งชื่อเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ผมตั้งชื่อชั่วคราวว่า พับจอยหรือขว้างจอย หรือถ้าทันสมัยหน่อยแบบญี่ปุ่น สตรีมเมอร์สายเกมสุดแกร่งสตรีมเกมอยู่ดีๆก็ถูกส่งไปต่างโลกแม้แต่ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินด้วยซ้ำก็หลังจากช่วงพักผมก็ซุ่มทำสิ่งนี้นะครับโดยใน YouTube นี้จะเป็นเวอร์ชันเซนเซอร์นะครับเวอร์ชันเต็มจะอยู่ในเฟซเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นด้วยหน้าจอที่แสดงคลิปวิดีโอของแพลตฟอร์ม ยู เอ็กซ์ เอ็กซ์ แห่งหนึ่ง ปราบบอสสุดยากด้วยจอยกล้วย ใช้นิ้วก้อยซ้ายกับเกมยิงปืน ใช้แผ่นเต้นสู้บอสปู ใช้เส้นเล็กเล่นเกมต่อสู้ ใช้ที่บังคับรถเล่นเกมจอมยุทธ
ใช้ลิ้นขับยานใช้วี อาร์เล่นกลับหัวเล่นเกมแข่งรถออนเกม
ใช้เกมเล่นจอยกีแข่งรถออนไลน์แพลตฟอร์มตาไฟหรือเล่นเกมดำน้ำ
สู้ ดำน้ำเล่นแต่เกมส่งเล่นเล่น
ดำน้ำรถชนในชีวิตจริง ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะทำคลิปแบบนี้เยอะมาก สังหารสมมติเทพ ในที่สุด ก็ผ่านแล้วโว้ยวู้เย่ชนะบอสได้ด้วยการใช้ขลุ่ยเป็นจอย ไม่เติมเลือด ไม่ตาย ไม่อัปเกรด ไม่ใช้บั๊กไม่ใช้ buff จัดการศัตรูทุกตัว ถึงเวลารับรางวัล เข่ง ยู เอ็กซ์ เอ็กซ์ ผู้เล่นเกมสุดยากด้วยวิธีพิสดาร อืม ก่อนอื่นเรามาตอบคอมเมนต์กันดีกว่า ถ้าจะเป็นธรรมเนียมของ channel ของเข่ง ที่หลังเขาประสบความสำเร็จความท้าทาย เขาจะได้รับรางวัล โดยของรางวัลบางทีเขาก็ซื้อเอง บ้างมาจากแฟนคลับ หน้าคอมเมนต์ หอหีบเซนเซอร์ ชุบแป้งทอด ถ้าพี่ไม่ยิ้มจะหลอกกว่านี้นะ มันมาอีกแล้วเหรอไอ้พวกนี้ ยู โอ ยู โอ แปด สุดยอดมากเลยครับพี่ แต่สงสารคลุย เอิ่มหกวิน หนูรู้อยู่แล้วว่าพี่ทำได้ คุณหกล้มแฟนตัวยงนี่นา วันนี้มาเร็วนะครับ ตีไม่เล็ก ชาบูไหมพี่คราวนี้พรีเมียมเลย ครั้งนี้พี่เตรียมเอาไว้แล้ว ครั้งหน้าเจอกัน เข่งนั่งไล่ตอบคอมเมนต์อยู่สักพัก ฮึมรางวัลในครั้งนี้ ทุเรียนหมอนทองเมืองจันทร์ที่ต้องจองถึงสองปี มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะ อ้าววู้ดึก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  ทุเรียนจ้าพี่มาแล้วจ้า ไม่มีแล้วนะขยับมาใกล้ๆจ้าจ้าจ้า หืม ทันใดนั้นมีวงเวทประหลาดเกิดขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก เกิดอะไรขึ้น หลุมยุบ บ้านพัง ทักสั่งต่างโลกอย่างกันเหรอ ไม่ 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 จะเป็นตอนไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะตอนนี้กูยังไม่ได้แดกทุเรียนเลย ใครจะไปยอมกันวะเอ้ย เอาทุเรียนกูคืนมา ณดินแดนอันห่างไกล เมืองหลวงอันดับสองของเผ่ามนุษย์สัตว์ไฮคลาว ท่านราชินี ถ้าท่านอัญเชิญผู้กล้า ทัพจอมมารที่อยู่ใกล้เมืองจะหันมาโจมตีเรา ซีซ่า ปราดที่ปรึกษา โลกก็มีแต่สงคราม บ้านเมืองก็คอร์รัปชันไม่จบสิ้น เทพธิดาอ่อนแอ ผู้กล้าจัดตั้งก็ไม่ได้เรื่อง ถึงแม้จะมีโอกาสอันน้อยนิดที่จะได้ผู้กล้าสุดแกร่ง เราก็จะทำ บลูคลาวราชินีของอาณาจักร เริ่มได้ ดูเหมือนว่าการอัญเชิญในครั้งนี้จะเป็นจุดสังเกตของใครบางคน ซีซ่ารีบไปประเมินผู้กล้า รายงานครับ ทัพจอมมารมุ่งตรงมาตอนนี้แล้ว นำทัพเตรียมเข้าปะทะ ไหนดูซิ แค่นี้โลกยังพังไม่พออีกเหรอ มาแล้วเหรอไอ้พวกทัพจอมมาร หนึ่งในสี่แม่ทัพจอมมารชีฟาง มังกรหนุ่มอัจฉริยะ
ประเทศของเจ้าละเมิดสัญญาเองนะ
ปกป้องราชินี
ปกป้องราชินี
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าน่ะนี่มันหอกที่ทำมาจากเมทริลขนาดมังกรทั่วไปจะไม่
เฮ้ย หนึ่งในสามแม่ทัพจอมมารหนึ่งในสามขุนพลแม่ทัพจอมมารมันบุกแต่พวกแกเอาพวกทหารกากมาสู้กับ ไปเอาพวกคนเก่งๆเวทประสานเขตร้อนยี่สิบเท่า
เวทประสานเขตร้อนยี่สิบเท่า พวกแกคิดจะทำลายเมืองไม่ได้หรือไง
อย่ามาใช้เวทมนต์ ไฟข้า
บ้าน่านั่นมันเวทมนต์ที่มีพลังทำลายล้างทั้งเมือง ผลการประเมิน status ร่างกายมากกว่ามนุษย์ทั่วไปเล็กน้อย passive skill กวนตีน skill ประจำตัว มีแค่อย่างเดียวเองเหรอ Controller นี่ก็ไม่ได้เหรอนู่นก็ไม่ใช่
Controller skill อะไรไม่เคยเห็นได้ยินเลย
นี่ก็ไม่ได้
อาจจะเป็นศัพท์จากต่างโลก ไม่มีทางเลือกแล้วเนี่ยจะเป็นความหวังของเราก็ได้เปิดใช้งาน skill มหาปราชญ์วิเคราะห์ skill Controller
โคกุ Controller คล้ายกับ skill Puppet หรือหุ่นเชิด ควบคุมสิ่งมีชีวิต แต่ skill Controller นั้นจะต้องบังคับร่างกายไม่ใช่จิตใจ ควบคุมในการออกคำสั่ง ใช้ได้เฉพาะพันธมิตรหรือศัตรูที่ยอมแพ้
อืมผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญเป็นคนธรรมดา skill ก็ธรรมดาหรือก็คือกาก
พวกเจ้าหนีไป ส่วนตรงนี้ ฉันจัดการเอง
นักเวทสายโจมตีให้ถอนทัพตีไปก็ตีไม่เข้า นักเวทสายเสริมพลังให้อยู่ช่วยท่านราชินี
ท่านครับ และผู้กล้าที่เราอัญเชิญมาล่ะ
ผู้กล้าไร้ประโยชน์อะไรนั่นอย่าไปสนใจมันเลยถ้าโชคดีก็จะรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้ แฮท แกยังอายุไม่เยอะอย่าเอาอนาคตตัวเองไปทิ้งหนีไปพร้อมกับพวกชาวบ้านซะ
อื แฮทนั่นแกจะไปไหน ท่านผู้กล้าเลิกเหม่อได้แล้วเราต้องรีบหนีกันเถอะขขามันหึ ขา หายไปแล้ว ผมรู้ว่าท่านกำลังช็อกกับอาการบาดเจ็บ แต่ว่าเราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ เอ๊ะ
สวัสดีท่านผู้กล้า ข้าไม่ได้มีความแค้นกับเจ้า ข้าก็แค่มาทำหน้าที่ของข้า
หึ ท่านผู้กล้าระวัง
สมแล้วที่เป็นเผ่ามนุษย์สัตว์ แต่ว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก หนาว ถูกอัญเชิญมาต่างโลก นี่มันการลักพาตัวชัดๆ พลังโกงก็ไม่มี ไม่ทันตั้งตัวเลย สงครามอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆกูก็เป็นเป้าหมาย ไม่เห็นสนุกเลยต่างโลก นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
ขาก็ขาด
เมื่อกี้กดปิดไลฟ์ไปหรือยัง
ตาบอด สมองกระจาย
มังกรเหรอ มนุษย์สัตว์ ฟูลี่ เริ่มคิดอะไรไม่ออกแล้ว ง่วงนอนจัง อย่างน้อย ภาพก่อนตาย ขอเป็นมังกร ไม่ก็ฟูลี่แล้วกัน ยังไม่ได้สัมผัสต่างโลกเลย แค่เห็นก็ยังดีแล้ววะ นี่มันอะไรกัน มือเราเองเหรอ เรากำลังถืออะไรอยู่ นั่นมัน นั่นมัน ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีที่เราใช้เวลาจองถึงสองปี ทรงจำเก่าๆก็ผุดขึ้นมา กลับหัวเล่นเกมเต้นบ้าไปแล้ว ใช้โหมดคนตาบอดเล่นเกมโดยไม่โดน damage กลับมาแล้วกับจอยกล้วย โอ้โหใช้เท้าเล่นเกมโซเลยใช้จอยกีตาร์อย่างเถื่อน เราเล่นเกมยาก เราเล่นเกมโดยใช้ท่ายากมาตลอด และใช่ รวมถึงครั้งนี้ด้วย <laughs> มากันได้แล้ว ตอนนี้เข่งเปิดไลฟ์แล้ว กับชื่อไลฟ์ในวันนี้ เข่งตาเดียวสู้กับไอ้มังกรคลั่งสติแตก อืม ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราจะทำคนเดียวไม่ได้นะ ต้องหาอาสาสมัคร เอ๊ะ ผมเหรอ ฮะ ผู้กล้าสลบไปแล้ว เย็น ท่านผู้กล้าฟื้นแล้ว บาดแผลจากมังกรไม่สามารถใช้เวทมนต์รักษาได้ ตอนนี้ผมได้ใช้เวทน้ำแข็งขั้นต้นห้ามเลือดเอาไว้แค่นั้นนะครับ ผมเข้าใจสิ่งที่ท่านผู้กล้าจะบอก ผมยอมสละชีพเพื่อการนั้นอยู่แล้ว แต่ผมมีเรื่องจะขอร้อง ว่าแต่ผู้กล้าใช้เวทมนต์เป็นเหรอครับ ลองจะใช้ไปเถอะนะเดี๋ยวก็ใช้ได้อีกแหละ ลองเพ่งสมาธิดูครับอืมอืมได้ละ
อืม เฮ้ย มัวทำบ้าอะไรอยู่ เมื่อกี้ปากดีจะสู้กับข้าไม่ใช่เหรอ จะใช้ skill โกง สุดยอดเวทมนต์หรือของวิเศษอะไรพวกนั้นก็เริ่มสักทีสิวะ
นี่แกคิดว่าฉันคนนี้ แกใช้สิ่งของพานันขนาด live stream อย่างนั้นเหรอ ได้ ท่านผู้กล้า ท่านทำอะไรครับเนี่ย การถอดชุดเกราะคือสัญลักษณ์ของความจริงใจ ท่านพูดอะไรเนี่ยไม่เห็นจะเข้าใจเลย ว่าแต่ทำไมเอ็งไม่ใส่เสื้อผ้าด้านในเนี่ย อ่ะวันนี้ผมตื่นสายก็เลย นั่นเป็นขนจริงๆใช่ไหมขอจับหน่อย เออเออท่านครับผมว่ามันไม่ใช่เวลา
ถ้าดีแต่ปากก็ตายห่าไปซะ
หึ หึ หึภารกิจช่วย เอ็น พี ซี กูทำมาเป็นหมื่นรอบแล้วโว้ย ไอ้พวกศัตรูที่จะเล็งแต่ เอ็น พี ซี นี่มันน่าปวดหัวจริงๆ ท่านผู้กล้าไหวนะครับ Easy ฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า การโจมตีครั้งแรกต้องเอาให้หนักที่สุด โอ้โอดูเหมือนว่าเจ้ามังกรตัวเบิ่มนี่จะเคลื่อนไหวได้ไวกว่าที่คิด แย่แล้ว อย่างนี้โดนสวนกลับแน่ แต่ว่า ก็ไม่เกินความคาดหมาย โอ้ เป็นไงล่ะจ๊ะ จูบแรกของผู้กล้าคนนี้ เผ็ดร้อนถึงใจไหม
ใจเย็น นี่เป็นแผนการยั่วโมโห เราต้องไม่เดินตามแผนของมัน
จริงๆ นี่ไม่ใช่แผนการอะไรทั้งนั้น เป็นแค่คนกวนตีนตามสันดาน
เนี่ยแหละโอกาส เราต้องโจมตีมันก่อนที่มันจะถึงพื้น ฮึมันใช่หอกแทงพื้นก่อนที่มันจะตกลงมาอย่างนั้นเหรอ
เป็นถึงเผ่าพันธุ์สุดแกร่งแต่ชอบโจมตีทีเผลอจังเลยนะ พิวเมื่อกี้เกือบไปแล้ว ถึงร่างกายจะใหญ่โตแต่ใจเล็กจังเลยนะโดนนิดโดนหน่อยก็อยากจะเอาคืนกันแล้ว ใช้แต่ท่าโจมตีซ้ำๆน่าเบื่อที่ผู้คนก็หลับกันหรอก
หุบปากแล้วที่โว้ยรำคาญ
สตรีมเมอร์ไม่พูดแล้วใครจะมาดู เจอท่านี้เข้าไปก็อย่าร้องไห้แล้วกัน
เฮ้อ
บ้าน่าการโจมตีสุดตัวยังไม่ได้สักแผลด้วยเลยเหรอ เกล็ดมันจะแข็งอะไรขนาดนั้นวะ
ดูเหมือนเป็นหนังบางๆใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆมันก็แข็งพอๆกับเกล็ดนั่นแหละ
บ้าเอ้ย ตรงท้องไม่ใช่จุดอ่อนของมันเหรอ งั้นดวงตาล่ะ ไม่ได้ มันอยู่สูงเกินไป แทงก้นล่ะ ไอ้พวกนี้มันขี้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เกล็ดย้อน มันก็มีแต่เรื่องแต่งเท่านั้นแหละ ภายในปาก ยากเกินไป มันไม่อาปากง่ายๆแน่ ปีกล่ะ ต่อให้เราสามารถเด็ดปีกมันทิ้งได้ มันก็ไม่ตายอยู่ดี ใช้เวทมนต์ล่ะ แฮทน่าจะมีเวท หางเหรอ การโจมตีต่อเนื่อง หลบไม่พ้นแล้ว ตาย ท่านผู้กล้า ท่านผู้กล้า ถึงกระโดดไปก็หลบไม่พ้นอยู่ดี เรายัง มีชีวิตอยู่ ผู้กล้าในสายตาแฮท ท่านผู้กล้าจะสุดยอดเกินไปแล้ว บังคับร่างกายเราที่อ่อนแอ หลบหลีกการโจมตีถึงตาย ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่เป็นครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าเราพลาดโดนการโจมตีแม้แต่เพียงครั้งเดียว เราคงไม่มีชีวิตอยู่แน่ ก่อนอื่นเราต้องเอาสิ่งที่เราเห็นด้านบนเมื่อกี้ไปบอกท่านผู้กล้าซะก่อน แต่ตอนนี้ท่านผู้กล้ากำลังซ่อนตัวอยู่เราไปหาตรงๆไม่ได้ ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารเลย เวทระดับสูงสื่อจิตก็ไม่มีปัญญาใช้ เรานี่มันอ่อนแอจนอยากจะร้องไห้เลย
เมื่อกี้มันรอดมาได้ยังไงวะ งั้นไอสิ่งที่ม้าลายพูดนั่นกับราชินีว่าเป็นผู้กล้าไร้ความสามารถก็เป็นเรื่องโกหกอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังหาวิธีโจมตีเราไม่ได้ แต่เราอย่าประมาทดีกว่า
หวังว่าท่านผู้กล้าจะเข้าใจ ถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่เห็นตอนสู้กับราชินีคงหลบไม่พ้นแน่ๆ เฮ้ย อย่าเดินเองสิวะ อ๋อ คันหลังนี่เอง ท่านผู้กล้าฉลาดอยู่แล้ว เขาน่าจะเข้าใจ ลุยกันเลย ช็อตเมื่อกี้โคตรเท่เลย
แปลก แปลกมาก ทั้งๆที่เด็กนี่ช้ากว่าราชินีนั่นเป็นสิบเท่า แต่ทำไมเรายังโจมตีมันไม่โดนเลย มันเหมือนกับไอ้นี่เคยสู้กับเรามาเป็นร้อยรอบแล้วตกลงมันมี skill อื่นหรือเปล่า หรือมันรวมหัวกันหลอกเรา แต่กูกล้าดันโมโหจริงก็ไม่ใช่การแสดง หรือมันคือการแสดง
แปลก แปลกมาก ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน แฮทก็ไม่เคยเคลื่อนไหวตามใจชอบ แต่ครั้งนี้เหมือนจงใจ เหมือนตั้งใจหยิบหอกไปเกาหลัง มันจะคันอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าคันจริงๆ ทำไมไม่ใช้ด้ามจับเกา <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย ถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ ก็ต้องมานั่งตีความไขความลับสู้กับศัตรูอีก ถ้าเราสังเกตดีๆแล้วก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วว่าไอ้มังกรนี่ มันไม่เคยใช้ปีกโจมตีเลย เจ้ามังกรโมนักหนาว่าร่างกายมันแข็งแกร่ง และใช่รวมถึงปีกมันด้วย งั้นเหตุผลเดียวที่มันไม่ใช้ปีกโจมตีล่ะ เพราะมันกำลังใช้ปีกป้องกันอยู่ยังไงล่ะ แจ๋ว โดนแบบที่ข้าเคยโดนเลย ดูท่าจะเจ็บหน้าดูนะ
ดี อย่างนี้ค่อยน่าสนุกหน่อย ดูเหมือนจะซ่อนอะไรจากจมูกเผ่ามนุษย์สัตว์ไม่ได้เลยสินะ กรงเล็บสีน้ำเงินที่โจมตีทะลุเกตเราอย่างง่ายดายนั่น นึกว่าจัดการกับราชินีไปแล้วจะหมดปัญหาไปซะอีก มันดันฝากรอยแผลทิ้งเอาไว้เป็นจุดอ่อนของเรา ถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็โดนท่านั้นคงกลายเป็นสองท่อน
ท่าทางเราคงต้อง
เอาจริง สายลมนับสิบพันเอ๋ย จงสถิตอยู่เบื้องหน้าข้า เพื่อทะลวงทุกสิ่งทุกอย่างให้มอดสิ้น ดาบทะลวงเมคา โล่ราชามังกร
ฮ่าเฟสสองเหรอเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วเซ่ มังกรระดับแม่ทัพที่ฝึกฝนเวทมนต์นี่เราฝันอยู่เหรอ ท่านผู้กล้า ท่านผู้กล้าซ่อนไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหแฮทเก่งมากที่เห็นจุดอ่อนของเจ้ามังกรนั่น ดูท่าพวกเราจะมีปัญหาด้านการสื่อสารระหว่างต่อสู้นะ การจะคุยกันแต่ละทีนี่มันลำบากจริงๆเลย เอาล่ะแผนคร่าวๆต่อไปก็คือ เราจะซ่อนตัวสักพักให้เจ้ามังกรสงสัย แล้วก็หาจังหวะเผลอๆแทงแผลเดิมอีกรอบนึง เข้าใจนะ ได้ครับ เฮ้ย แฮท เอ็งเป็นอะไรเนี่ย ปากซีดเซียว ร่างกายสั่นเทาตัวร้อนจี นี่มันสภาวะของการใช้แรงเกินกำลัง อ้ายลืมไปเลยว่านี่คือโลกแห่งความเป็นจริง การต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตระดับนั้นเกือบ สามสิบ นาที น่าจะต้องใช้พลังกายมหาศาล แต่ว่าโถเอ้ยเพิ่งรู้จุดอ่อนแท้ๆอย่างน้อยก็ขอเอาคืนเอาตามาสักข้างนึงเถอะ แฮทมันน่าจะสู้ได้อีกสักหน่อยละมั้ง
วิ่งเข้าไป วิ่งไปจนกว่ากูจะเหนื่อย อะไรวะ นี่เพิ่งแค่สิบห้ารอบเอง อ่อนแอชิบหาย
วันนี้เก็บไปได้สามคน สุดยอด
ทำงานแค่สองกะสิบหกชั่วโมงมาสามอาทิตย์แกก็ทำเป็นหมดแรงอีกแล้ว ถ้าบ่นมากเล่าไป
อย่าโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เราเกลียด สินะ ผมไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้น แต่ศึกนี้คงต้อง พักไว้ก่อน ผมหลงตัวเองที่คิดว่าจะสามารถเอาชนะได้ตั้งแต่ครั้งแรก
หืม หืม
ซึ่งใช่ ส่วนใหญ่ผมทำได้ แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้
นี่เจ้าคิดจะหนีเหรอ จะหนีนะเว้ย
สำหรับแกชีฟาง แกจะรู้สึกยังไงก็ช่าง สำหรับเข่งผู้นี้ แผลที่ดวงตา ฉันจะเอาคืนอย่างแน่นอน จบตอนที่หนึ่ง เทพเจ้าแห่งจอย ต่อไปจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนเสริมขำๆนะครับ หลังจากตามหาเข่งอยู่นานแต่ก็ไม่เจอ สักพักมังกรชีฟางก็ได้บินกลับไป
หืมนั่นมัน เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
จบเถอะ